ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับนี่ครับวันนี้มารีวิวนะครับ เจ้าร็อกกี้นะครับ 6BD นะครับ BD นะครับเทอร์โบนะครับ มารีวิวนะครับเครื่องนะครับเสียงเครื่องให้ฟังให้ชม นะ นี่ครับ เดิมๆครับยังไม่ได้ทำอะไรครับนี่ นะครับ เสียง นะครับ เดี๋ยว มีเขาเรียกว่าอะไร ท่าน FC ท่านหนึ่งนะครับบอกให้เปิด ให้เปิดดูนะครับนี่ดูสภาพ ฝาอะไรวะ ฝาท้ายไอ้พื้นกระบะนะฮะ นะครับนี่ครับ ดำครับดำ เยิ้มนิดหนึ่งครับเยิ้มดำรั่วครับ ซีลตัวบนนะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวจะมารีวิว ก็ให้บอกเขาบอกว่าให้ดึงตรงนี้ออก เห็นไหม นะครับดึงให้แล้วนะครับ ดึงให้ดูแล้วนะฮะ เครื่องเงียบๆครับโบนี่ครับโบเดิม ที่จริงมันเป็นโบเดิมโรงงานนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนเทอร์โบออกนะครับ ใส่ลูกใหม่นะครับ นี่ครับเทอร์โบ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวจะมาเปิดฝาให้ดู เปิดได้ไหม นี่ นะ ก็ มีไออยู่นั่นน่ะเฮ้ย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  นะเดี๋ยวปิดคืนดีกว่า ไม่รู้เปิดเพื่ออะไร นะครับ นี่ครับให้ดูท่อหายใจครับนี่ท่อหายใจ นะครับ ท่อหายใจอยู่ไหนวะ นี่ นี่ครับ หยดนิดนึง นะครับ คานนะครับคานหน้านะครับเป็นของฮีโน่นะครับตัวนี้ นะครับ คานหน้านะครับเพลาหลังนะครับ ของ อีซูซูนี่แหละเพลาหลังเดิมครับ นะครับ แล้วเมื่อวาน นะครับมี FC บอกว่ามีตำหนิไหมคัสซี นะ ก็เดิมๆนะครับถ้ามีก็นี่ครับ นี่ครับให้ดูเลย จะได้เวลามาดูจะได้ไม่ต้องมาเสียเที่ยวนะ สนใจก็ ซื้อไปเลย นะครับมีแค่นี้ครับ ราวนิดหนึ่งนะครับมีแค่นี้เอง นะครับ ขาดำนะครับทำใหม่ครับนี่ ทำใหม่ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ส่วนรถนะครับตุหัวนะครับนี่ เดิมๆครับ ไม่มีผุนะครับ คือ มันเป็นกับช่างสีนะครับลอกมันบวม สีมันบวมนะครับ ผมก็เลยเนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็เลยแคะออก นะครับ แค่นั้นเองนะครับ มันก็เลยดูเก่าหน่อยนะครับ ในสำหรับหัว นะครับ เพราะว่ามันบวมแล้วก็ กลัวน้ำมันจะเข้าไป นะครับ นี่ไม่มีอะไรเลย ก็ปกตินะครับ หัว นะครับ หัวก็ปกติดีนะครับ นี่ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงเครื่องหน่อย นี่ครับ มันเป็น ผมแกะสีออกครับ สีออก เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม ก็แกะออกเรื่อยๆนะครับ เวลาหน้าฝน เดี๋ยวให้ฟังเสียงโบ นะครับ นี่ครับ ฟังเสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ ดู โอ้กรองดำ เดี๋ยวเราฟังครับ <laughs> ก็มีแค่นี้ครับ มาดูเอาได้ครับ สนใจ นะครับ นี่ครับ กรองคู่ครับกรองคู่นะครับ เป็นกรองแปลงนะครับ ใส่กรอง27นะครับ แล้วก็ต่อมีที่เป่าลมนะครับ เพิ่มถังลมอีกถังหนึ่ง นะครับ เกียร์นี่ ตรงนี้เยิ้มนิดนึงนะครับเพิ่งใช้ถ่ายเช็คน้ำมันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะของเหลวอะทั้งหมดเลย นะครับ ทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันอะไรนะครับ เข้าร้าน ให้ร้านเขาถ่ายให้ ก็เพิ่งมาวิ่งงานนะครับ ได้2 วันนะครับ3 วันนะครับ นี่ครับ3 วันนี้ครับกับวันที่มานะครับ ก็แต่งเสร็จก็ ประกาศขายเลยนะฮะ ก็ใครสนใจก็มาดูได้นะ มาดูรถได้นะครับ อยู่ที่ อำเภอปราสาทนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับ ช่วงล่างมันมีอะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ สวัสดี ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันถ้ามี อะไรหรอก ตกเต้งหรออะไรเนี่ย กันโคลง ใช่ไหมอะไรนี่แหละ นะครับ มันมีด้วย นะครับ นี่ครับ นี่ครับ หม้อน้ำนะน้ำไม่เคยกินนะนี่ให้ดูเลยครับ ดูตรงนี้อย่างเดียวนะปกติไม่เคยยกหัวนะครับ น้ำมันเครื่องก็ไม่กินนะ นานๆนะเรียกว่าใช้จนลืมอ่ะน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำก็นี่ครับ มันมี2หม้อพักนะครับ ตอนแรกใส่หม้อพักเนี่ย มันไม่ค่อยดูด ไม่หรอกดูดแล้วมันมองไม่เห็นนะครับ ก็เลยเพิ่มอีกตัวหนึ่งนี่ ครับ ก็เนี่ย ร้อนๆไอช่วงเนี่ยช่วงเช้าไอช่วงทำงานก็ประมาณนี้พอเย็นๆมันก็จะลดนะครับพอเช้ามันก็จะลดหน่อย นะครับก็ปกติครับ ไม่เคยเปิดดูหม้อน้ำนะนี่ครับ ก็ ปกติครับแค่ตรงไอ้นี้อะไรวะ แผ่นกันความร้อนนะ ครับไม่มีนะครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วนี่ก็ โบเดิม โบเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ เดินท่อเลนใหม่ครับนี่นะครับ ผมเดินท่อเลนใหม่นะครับนี่ครับ ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับปล่อย55นะครับต่อรองนะครับ ดำนะครับนี่